คือครับ ตองนี้เต็มเต็มครับใส่สวย นี่ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกหูทุกคนนะครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมช่องอีสานพาเลาะเนาะครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการยิงปลาครับโดยใส่ นี่เลยครับ ลอก ดอกสว่านเฮ็ดเองครับกับหนังสติ๊กจีน สำหรับใส่ยิงปลาเนาะครับเป็นยางแบน ศูนย์จุดเจ็ด ครับ มายิงเป็นหมาย หน้ากุ้งครับหน้ากุ้งห่างเข้าเจ้าครับนั่นเฮือนเข้าเจ้า ขออนุญาตเข้าเจ้านะครับว่า ยิงได้บ่เข้าเจ้าก็อนุญาตครับ จังใดก็ร่วมกันเลยเลยครับว่ามื้อนี้สิได้จักโตครับ แม่ก็นั่งตกเบ็ดอยู่นี่เนาะครับ ขึ้นไลฟ์บ่แม่ เออ แม่ก็ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ปลาหลายอยู่ครับแต่ว่าอยู่ไกลแห้งครับ ขึ้นอยู่แถวๆพุ่นเลยครับ นั่นแหละพ่อถือครับยิ่งไกลแห้ง เอาไหมครับเอาไหม ถือแล้วครับ นั่นนี่ถือแล้วครับ เป็นปลานิ่นนะครับปลานิ่น ใส่สวยเลยครับ นี่ครับมาแล้วแต้มแรกของเฮา นี่ครับ เป็นปลานิ่นใส่นี่ครับ ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง ติดตามชมกันต่อไปครับว่า สิได้เพิ่มเติมอีกจักโตครับ มาแล้วครับฝูงฝูงนี้มาแล้วครับ ไกลแห้งครับไกลแห้ง เดี๋ยวสิลองยิงทางไกลบ้างครับ ถือครับ ถือครับดอกดีถือ ยิงไกลแห้งครับ ยี่สิบกว่าเมตรครับประมาณยี่สิบเมตรได้ดอกนี้ ยิงจากพุ่นเลยครับ ใส่ดีครับใส่ดี แต้มที่สอง แต้มที่สองมาแล้วครับ นี่ แต้มที่สองของเราครับ ติดตามต่อไปครับ ว่า สิได้จักแต้มมื้อนี้ พูนครับ ขึ้นหลายครับแต่ว่าอยู่ไกล เดี๋ยวลองไปหา ฟังพุ่นเมืองครับเพื่อมันไกลกว่านี้ มาหม่องใหม่แล้วครับ แค่ย่องเขาไปมันก็ไปเบิดแหละแค่แห้ง วานเอาไปยิงทางหนูแล้วครับเฮากับขยับมาทางนี้จักหน่อย นะครับนะครับฝูงนึง ถือแล้วครับ แล้วแล้วครับแล้วแล้ว ตัวพ่อใหญ่ปานไหนเนาะครับ โอ้ของครับของ อุปสรรคหลายแห่ง นี่ ครับ แต้มที่สามของเรา แต้มที่สามมาแล้ว นี่ครับ ตัวพ่อใหญ่ปานใดครับ ไปต่อกันเลยครับ ไม่ค่อยขึ้นแหละ ตรงนี้ก็เป็นไม้ไม้ ข้างทางเนาะครับที่เฮาขี่รถผ่าน คิดว่านาที่มีโตครับเลยจอดเบิ่ง มีดีครับ คือครับ คือแล้วครับ แต่ดีซีของเฮาครับของวันนี้ ยังมีอีกหลายตัวเลยครับ เดี๋ยวเฮาสิฝ่าเอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็ฝ่าไปยิงตัวใหม่เลย นี่ครับ แต้ม ที่สี่ของวันนี้ นี่ครับ ปลานิลใส่งามๆเลยครับ ไม้ค้างหน้ากุ้งครับ เดี๋ยวเราไปตามตอนเบิ่ง ว่าสิได้แต้มที่หาให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่ บ่โดนครับ ยิ่งเลือกโพดครับบ่โดนบ่โดน สุ่มไหมครับสุ่มไหม เดี๋ยวมันก็ขึ้น ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ปลาหลายมากๆเลยนะครับ เขาที่เลือกยิ่งแต่ตัวใหญ่ๆครับ ถือแล้วครับ นั่นนี่ถือแล้วครับ ถือครับนั่นนี่ถือครับ ตัวใหญ่วันไหนครับ แต้มที่หาครับ หมันหมานครับหมันหมานมันนี่หมันหมาน นี่ แต้มที่หาของวันครับ มาตามกันต่อเลยว่าสิได้แต้มที่หกบ่ เหมือนมันจะหูแล้วครับ มันเริ่มแค่แล้ว ถือครับ ถือแล้วครับ แต้มที่เราได้แล้วเนาะครับที่นี่ บ่ได้นับเลยครับ ว่าหันนี่แบตกล่องเบิดเนาะครับ ใส่แบตกล่องมาใหม่แล้วครับ เฮาก็ ยังอยู่ที่ไม้เก่าครับ ก็ยังขึ้นหลายคือเก่าเนาะครับแต่ว่าเลิกกว่าเก่าครับ ถือครับ อาจจะถือจุดตายครับตัวนี้ โบสูเลย หมายเดียวครับ <laughs> หลายอีหลีพี่น้อง ติดตามต่อไปครับว่าที่ไหนโต หลายครับ นัดนี้บ่ถือครับโอ้ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว เป็นไม้ขางนากุ้งเข้าเจ้าเนาะครับเข้าเจ้าบ่หวงครับตรงนี้เป็นหมองเขาปล่อยน้ำเสียออกครับ ผมกับบ่นึกคือกันครับว่าปลาสิหลายขนาดนี้ นี่ครับ ขี่รถผ่านครับว่าสิไปยิงหมองไม้ มาจอดเบิ่งครับหลายอีหลี ตัวใหญ่บ่ค่อยขึ้นแล้วครับส่วนมากสิขึ้นมีแต่ตัวน้อยๆ เพราะว่าตัวใหญ่มันหูครับว่า สิยิงมัน เฮายิงหลายเทื่อหลายมันก็แคะครับ มันบ่ค่อย บ่ค่อยขึ้น <coughs> ถือครับ ตองนี้เต็มๆครับ ถืออีกแล้วครับ นับบ่ผิดน่าจะเป็นแต้มที่เจ็ดของมือแล้วครับ ของครับของ มาแล้วครับปลานิลไซส์สวย นี่ครับ เป็นแต้มที่เจ็ด มาตามกันต่อเลย มันหูแล้วครับ สงสัยต้องสุ่มเบิ่งแล้วว่ามันสิขึ้นมาบ่ มันเริ่มหูแล้วเขายิงมันหลายเทื่อแล้ว ก็ต้องสุ่มเบิ่งครับว่ามันสิขึ้นบ่ ผมเห็นไกลๆครับแต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันปลาบ่เดี๋ยวสิลองซุ่มยิงเข้าไปเบิ่ง แม่นครับ แม่นปลาครับ ถือพร้อมครับ หลุดครับ ไพ่หืนเลยครับบางคัน เดี๋ยวสิลองมาเบิ่งฟังพีครับ อืมฟังพี น้ำเน่าครับ เดี๋ยวยืนเฝ้าอีกสักพักก็ย้ายมองครับ ต้องยิงแล้วก็ย้ายไปเรื่อยนะครับ ถ้ายิงแล้วบ่ย้ายมันบ่ค่อยขึ้น บ่ถือโอ้ถือครับถือ ยิงแล้วมันบ่ดิ้นครับนึกว่าบ่ถือ นี่ครับ เอ้า คือยิงอีกตัวหนึ่งคือถือตัวหน่อยครับโอ้ เก็บเมิดครับ นี่อีกแต้มหนึ่งครับ สอดปาก มาตามกันต่อเลยครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว อืมลงแล้วครับ ลงแล้วลงแล้ว อืม หูครับเริ่มหูแล้ว ยิ่งยากแห้ง เดี๋ยวสิลองย่างเข้าไปข้างในเบิ่งเนาะครับ เข้าเจ้าสิหายบ่น้อนี่ ปาด ข้างในแห้งหลายครับพี่น้อง ปาดหลายแห้งครับ น้ำตื้นๆครับ ตัวพ่อใหญ่ครับเฮาที่ยิงแต่ตัวใหญ่เนาะครับ ตัวใดบ่ใหญ่เฮาก็บ่ยิง หลายครับปลาหลายอีหลี ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่ ถือครับ ถือแล้วครับถือแล้วอุ้ย ถือตัวใหญ่ครับถือตัวใหญ่ อ๋อ นี่เลยครับผม ใส่สวยเลยครับตัวนี้ นี่ก็เที่ยงแล้วครับมาแต่เช้าเดี๋ยวเราออกไปเบิ่งปลาร่วมกันเลยครับว่าหมายนี้เขายิงไปจักโต น่าสิ พ่อแล้วครับเพราะว่า ผมต้องไปทำงานต่อนะครับ ก็เอาพ่อได้กินครับ ก็หลายโตเติบอยู่เนาะครับ ก็มีแต่ตัวงามๆเลย นี่ นี่ครับปลาร่วมทั้งหมด หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโตพอดีครับ เป็นผลงานร่วมของ หมายที่เขาไปยิงของฮันนี่สามโตครับครับ หมายที่เขายิง หน้าหน้ากุ้งเขาเนี่ยครับ อีก เจ็ดโตพอดีครับ ก็คงสิพ่อแล้วเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็ มีผลงานให้ พี่น้องเบิ่งครับพอประมาณส่ำนี้แหละครับเพราะว่า ก็ค่ำแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอีกเนาะครับ คันไผมักวิดีโอแนวนี้เกี่ยวกับการยิงปลา เกี่ยวกับการเลาะ ของผมนะครับก็ซอย กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แน่เนาะครับ มื้อนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ